Phenomenal Finishing และ Phenomenal Pass สองสกิลนี้จะช่วยลดความเพี้ยนเวลายิงหรือจ่าย จากท่าทางที่ไม่สมดุล ไม่ได้เพิ่มค่าพลัง ไม่ได้เพิ่มความแรงหรือความเร็ว และไม่ได้เปลี่ยนแอนิเมชันของการยิงหรือจ่ายเลย มันจะช่วยในจังหวะวิ่งเฉียงแล้วกดยิงทันที โดนชนแล้วจ่าย ยิงหรือจ่ายแบบไม่ตั้งเท้า ในสถานการณ์แบบนี้ถ้าไม่มีสกิลเกมจะใส่โทษให้ลูกเพี้ยนมากขึ้น ถ้ามีสกิลนี้ลูกจะยังพุ่งไปในทางที่ควรจะเป็น แต่ถ้าท่ายืนดีอยู่แล้วสกิลนี้จะไม่ต่างอะไรเลย ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนไม่รู้สึกว่ามันช่วย อีกเรื่องที่เข้าใจผิดกันบ่อยคือ บางคนคิดว่า Phenomenal Finishing ทำให้ยิงท่าตีลังกาหรือท่ายิงแบบแปลกๆ แต่จริงๆ แล้วมันไม่เกี่ยวกันเลย มันไม่เปลี่ยนแอนิเมชัน ถ้านักเตะไม่มีสกิล Acrobatic Finishing ยังไงก็จะไม่ยิงท่ายากพวกนั้น แม้จะมี Phenomenal อยู่ก็ตาม สรุปคือ มันช่วยให้จังหวะที่ควรพลาดพลาดน้อยลง แต่ไม่ได้ช่วยให้เก่งขึ้นในทุกจังหวะ น้ามูจัดให้ครบแล้วครับ กดติดตามน้าหมูไว้ ยังมีอีกเยอะครับ